ครับ มารวยครับ ยามมื้อเช้าครับ แดดกำลังดีครับ อาจสิเบาเลยครับ <laughs> เออ อากาศช่วงเช้าๆจะบ่ร้อนครับ ช่วงเช้าอากาศพอดีครับ ตกช่วงเที่ยงมานี่ค่อนข้างสิร้อนจักหน่อยครับ เพราะว่าช่วงเดือนห้าครับ เมษาครับ ครับ ออกมาก็สิดมครับ อันนี้เบาครับ <laughs> เออ ยังหาทำเลบ่ได้ครับ ด้านล่างครับ สระน้ำครับ ปีนี้น้ำลดเร็วครับ ครับ ถ้ามาแป๊บเดียวก็สิกลับแล้วครับ อากาศเย็นดีครับยามมื้อเช้าครับ ด้านนี้สิเป็นป่าครับ ครับ ด้านล่างสิเป็นสระน้ำนะครับ ครับ มื้อนี้ทุ่งนาโล่งๆครับ ครับ หลังจากเข้าป่าครับ <laughs> กลับออกมาถนนครับ เข้ามาบ่ค่อยได้ออกมาครับ เอาแล้ว <laughs> เออ เห็นนกพิราบบ่ได้ครับ เดี๋ยวยามเช้าครับก็สิประมาณนี้ครับ ครับ ไปแป๊บเดียวครับ กลับมาครับ เสียงหายใจครับ ครับ กลับเข้ามาในโหมดพักผ่อนครับ <laughs> เออ เมื่อยไวครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับน้องมารวยครับ แดดพอดีครับบ่ได้ร้อนครับ